คุณผู้ชมคะเรื่องของการที่เราบางทีเนี่ยไม่อยากที่จะไปทำบางกิจกรรมเองเนี่ยแน่นอนว่าบางครั้งเราก็ต้องพยายามที่จะฝืนทนไปใช่ไหมคะแต่ตอนนี้บางทีอาจจะไม่ต้องฝืนทนแล้วเพราะว่าเรามีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ญี่ปุ่นค่ะเขามีการเปิดตัวเจ้าเครื่องเครื่องหนึ่งนะคะที่เป็นการเหมือนโคลนนิ่งเราอีกคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อไปทำบางสิ่งบางอย่างแทนเรานะคะคนนี้ก็คือคุณจุนนะคะริคิโมโตะอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะเป็นคนญี่ปุ่นค่ะเขาบอกว่าเขาพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่อะไรเพื่อที่บางครั้งเนี่ยเราเขาไม่อยากไปทำกิจกรรมบางอย่างเช่นบางทีไม่อยากไปนั่งประชุมเลยแต่ก็
อืม
อืม
ต้องไปทำยังไงก็จ้างคนคนมาคนหนึ่งเป็น extra แทนเราอ่ะสมมติว่าอาจารย์ไม่อยากไปสอนเนี่ยค่ะจ้างคุณโบ๊ทมาจอเนี้ยจะทำหน้าที่ในการที่จะเป็นคล้ายๆแท็บเล็ตนะคะคุณผู้ชมสวมไปที่ใบหน้าของคุณโบ๊ทก็จะเป็นหน้าอาจารย์เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในจอนะคะจะเป็นหน้าของอาจารย์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะคอยมอนิเตอร์อยู่ที่บ้านเพื่อส่งไม่ว่าจะเป็นการประชุมต่างๆคำพูดอะไรก็คือได้หมดเอาง่ายๆคืออาจารย์ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปที่สถานที่นั้นเองแต่ใช้ extra หรือว่าคนที่ถูกจ้างเนี่ยไปแทนนะคะซึ่งแนวคิดเนี้ยเขาบอกว่ามาจากการติดต่อสื่อสารทางไกลบวกกับการเคลื่อนไหวร่างกายบางทีเครื่องนี้เนี่ยไปเจอผู้คนแทนเราแต่
อืม
อืม
ยังไงเขาก็รู้สึกว่าเจอเราอยู่ดีเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยยังเป็นเสียงของเราเองนะคะสีหน้าท่าทางทุกอย่างเนี่ยยังเป็นเราอยู่และที่สำคัญก็คือเครื่องนี้เนี่ยสามารถทำงานได้โดยที่เราเองเนี่ยไม่ต้องไปเจอบุคคลนั้นแทนคุณโบถ้าเกิดว่ามีเครื่องนี้เอาจริงอยากใช้ไหม <laughs> หรือว่าจริงๆก็รู้สึกว่าฉันอดทนไปดีกว่า
ผมว่ามันก็บางกิจกรรม
อ่า
<laughs> บางกิจกรรมแทนได้บางกิจกรรม
ยกยกตัวอย่างยกตัวอย่างที่คิดว่าแทนไม่ได้เลย
ก็แทน ผมว่าถ้าเป็นยกเป็นอาชีพอะอันเนี้ยผมว่าจะจะเห็นภาพอย่างเช่นสมมติว่าเป็นหมอ
อืม อ่าไป
อืม
มัน
รักษาแทนก็ไม่ได้เนาะ
อ่าคือบางทีเราไม่สามารถที่จะไปแทนได้ขนาดนั้นในเรื่องของสมมติถ้าอ่าโอเคมันจะสมมติหมอก็จะมีอีกสองแบบอีก
อืม
consult
อ่า
กับแบบไปรักษาจริงๆ
เป็น skill เฉพาะ
อืม
ผมว่ามันจะมีข้อดีตรงที่ว่าหมอที่เราสมมติอยู่ตามที่ธุรกันดารอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วเกิดขาดหมอที่ลงไป consult หรือลงไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมันช่วยได้เพราะหมอ
เออ เดินทางยากเนี่ยเนาะอืม
อ่าเดินทางยากอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอาชีพที่บางทีต้องเดินทางบ่อยๆแล้วบางทีเราสามารถที่จะให้คนนั้นไปแทนได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไกลๆอย่างเช่นแบบที่อ่ะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆสุดเลยอ่ะอย่างเช่นแบบพวก
อืมอืม อืม
ทนายทนายความที่ต้องเดินทางไปหลายๆจังหวัดอ่ะไปต้องไปศาลจังหวัดนู้นจังหวัดนี้
ค่ะ เจอลูกความเยอะๆอืม
ลูกไก่ทอง
บางที ใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละผมว่าอย่างเงี้ยมันมันเป็นข้อดีเหมือนกัน
ก็
อืม
ใช่
คือในบางอาชีพที่บางทีต้องเดินทางบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่อาจจะต้องไปด้วยตัวเองก็อาจจะใช้แบบเออ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
จ้างใครสักคนนึงแล้วก็ใช้เครื่องนี้แล้วเราก็คอยมอนิเตอร์ตอบโต้เองใช่ไหมคะอืมน่าสนใจอาจารย์ล่ะคะ
ใช่ อ่า
ประชุมครับ ไม่ต้องอาชีพอะไรเลยครับเนี่ยงานที่
<laughs> ใช่
<laughs> นี่ไง
ทำอยู่ไม่มีอะไรน่าเบื่อเท่าประชุม
อืม
แล้วประชุมแล้วก็มีใครมาบ้าง ตกลงเอาไง
อืม
เดี๋ยวประชุมใหม่
ค่ะ
อืม
เอาหน้าไปเลยทั้งเงี้ย <laughs> ไม่ต้องเข้ามา
อ่ะ
ใช่
นี่
ผมว่างานบางงานจริงๆที่มันเหมือนเรามีความรู้สึกว่าแบบก็เป็นแค่รอรับข้อมูลเนาะ
ค่ะ
แค่ให้เราเหมือนแบบมีหน้าอยู่ <laughs> จะได้รู้สึกว่ามันมีคนเยอะๆอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะนะ
ค่ะ
หรือว่า
ประชุมสภาไหม
<coughs> มันไม่ได้เลยครับ
เห็นไม่เห็นไม่ค่อยเข้ากัน
เพราะว่าจะต้องไปสแกน
อ๋อครับ
อ่า
โอ้ถ้าอันนี้มานี่สบายเลยนะ
ใช่
<laughs>
ประหยัดค่าอาหารไปได้เยอะเลย
ผมว่าจ้างจ้างเพียบ
อุ๊ย รายการเราจะปลิวไหมคะเนี่ยต่อเรื่องเทคโนโลยีเลยดีกว่าค่ะอาจารย์
<laughs> ครับผมแต่ว่าอันอันหนึ่งที่น่าสนใจเวลาเราพูดอย่างเงี้ยครับบทบาทของการเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
สมมติว่าเราคุยกับนักศึกษาเงี้ยครับ
อืม
ใน บริบทของของมหาลัยไทยครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีเป็นเหมือน mentor ครับ
อืม
เขาก็จะมีอาจารย์แล้วก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษา
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็จะสิ่งที่ควรทำเนาะอาจารย์ที่ปรึกษาควรให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่อง เอ่อไม่ใช่แค่ควร drop ไม่ควร drop ควรเรียนไม่ควรเรียนแต่แบบสมมติเขามีปัญหาเนี่ยก็ควรคุยเพียงแต่ว่าถ้าเป็นในต่างประเทศมันจะมีกลไกที่เป็นเหมือนเด็ก
อืม ค่ะ
ที่เป็นเหมือนแบบเด็กปอเอกอะไรเงี้ยก็จะเป็นทีมผู้ช่วย มาคุยกับนักศึกษาแต่ของเราอ่ะบางครั้งเด็กก็อาจจะไม่อยากคุยกับทีมผู้ช่วยอยากจะคุยกับตัวอาจารย์
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งบางเรื่องที่เขาคุยอย่างเงี้ยที่ผมเคยเจอมาก็เป็นเหมือนแบบ อาจจะเป็นเด็กแกล้งด้วยนะ
อืม
อาจารย์พวกนี้แต่งตัวอะไรดีอ้าวเพื่ออะไรแล้ว
อืม <laughs>
เดี๋ยวนี้จะควรจะไปตอนไหนเพื่อจะกินข้าวให้ทัน
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเราก็นึกว่าเขาแกล้งแต่จริงๆเขาถามจริงๆก็มีด้วยนะแบบ
อืม
อืม
แล้วเราจะเลิกเราจะไปกินข้าวทันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ค่ะ
คิดเองบ้างไหม <laughs> เออในบางกรณีผมว่าจริงๆมันก็จะเป็นเรื่องของตัว
<laughs>
อาจจะเป็นมุมมองที่ไม่ใช่เป็นการทดแทนแต่อาจจะเป็นการเติมแล้วก็สร้างความสัมพันธ์
อืม
ในเรื่องของการคุยในบางอย่างที่เราก็ไม่ได้อยากจะคุยก็ก็อาจจะดีนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็ แต่ให้ดีที่สุดก็ จะเป็นคนนี่แหละครับดีที่สุด <laughs> ในกรณีนี้นะเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปเรื่องเดิมของ
<laughs> ค่ะ
เรื่องของตัวความสัมพันธ์การใช้คนเป็นๆก็น่าจะเป็นการคงความสัมพันธ์ที่ดีกว่า
อืม
แสดงว่าเรื่องของนวัตกรรมในบางเรื่องอาจารย์ก็มองว่าไม่ได้จำเป็นถูกไหมคะ
คือนวัตกรรมมันจะเป็นก็ต่อเมื่อมันมีประโยชน์กับคนที่จะไปใช้มัน
อืม ค่ะ
บางครั้งส่วนใหญ่เราคิดว่ามันดีก็คือเราเป็นคนคิดแต่คนที่ได้รับการใช้เนี่ยเขาจะรู้สึกดีกับมันหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้ครับที่โบ๊ทบอกเนาะถ้าสมมติว่าเราแยกกลุ่มออกมาว่าเป็นคุณหมอที่ต้องคุยจริงจัง
อืม
เราก็อยากจะเจอหมอจริงๆแต่ถ้าถามว่าวันนี้ป่วยไข้ไม่สบายแค่เนี้ยคุณคุยกับระบบ
อืม
อืมใช่
ก็ได้
อืม
ซึ่งอนาคตมันอาจจะเป็นในลักษณะของการทำเป็นแชทบอท เอ ไอ แล้วมีหน้าคุณหมอขึ้นมาเพื่อทำให้รู้สึกว่าอุ่นใจได้ถาม
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะต้องมาแยกประเภทอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าตอนจบมันก็จะเป็นเรื่องของตัวความไว้เนื้อเชื่อใจของคนที่เราคุยเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องการแล้วมองไม่เห็นว่าตรงนี้มันจะทำให้เกิดความ รู้สึกที่แย่ก็น่าจะใช้ได้
ค่ะ
แต่บางอย่างที่มันรู้สึกว่าเขายังต้องการที่จะเจออยู่ เอามาทดแทนหมดมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ คุณค่ามันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์
ค่ะ
ครับ อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIA Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย